อย่างโซเซลุงเบิเ่งเขาไทยนาเฮกนาอนเดอพี่น้องไปนำกันเนาะสบายดีสบายดีประชาคนจังได้พี่น้องจังได้สบายดีกันอยู่บ่ เขาแหกหน้าเหมือนี่สำหรับหาเบาะเบอหลอดเอาสีตัวเองก่อนเห็ดบัได้อยากเห็ดแต่หาหน้าเห็ดบัได้หน้าเห็ดตวมมะสมมันบ่มีก็เลยบวกกับสุขภาพแบบสี คิดว่าในความคิดของเฮาหนะเฮาว่าอยากเฮ็ดเพื่อตะหนีฮาดำเฮากระเศร้า,าเฮากระเฮากระดีขึ้นผัพวพ่อวาถึงเจ้าสีเศร้าเจ้าสีดีขึ้นเจ้ากะแบบว่าเฮ็ดได้บ่เต็มที่ฮนะน้าขันคันมีหน้าเฮาก็าอยากเฮ็ดอยู่พี่น้องจะสีเฮ็ดอะไรสำราญสมเกิม่ม ขั้นเห็ดกับขันโบเห็ดผัดสิกินเขาในสายแบบนี้ลำพังเห็ดเมื่อกี้นี้เข่าสามสี่สิบสอบยังเข่าสิบปดสอบหนึ่งคือว่ากีดอุกไวยะาะละอุกอ่างแลยเขาคนสาวนาผัดโบเห็ดนาเงินหากับลำพังใสก็ยังบุพพอซิมาซื้อเขากินอีก พละก็เพิ่มอีกโอ้ยสิบะตายน้ำความคิดนั่นแหละจักอันใดอันยาหน้ามันหน้าบนเห็ดมปเรียนนี่มันกเขาาิเสียดเอง ยากเห็ดได้เฮาน่ะบัดเห็ดผัดอีกอย่างผัวกับผัดวิโรเมลากับโบมีอันนี้เขามาไทยทะกานี่ทันจีดน้ำกันในหนีกับมาหยาดมือหยาดตีนนนองอยู่ให้เขาเห็ดเป็นของเขาซะ ให้ตะกะแหกหนาไว้ป้าอย่างกูมาเ่ยสีหอดคาลอยบิดอยากไปถามเบื้องหน้าเขากับโบมีเหือมีแห้งสไปป่ะนะ่ยจักเพื่อนเขาพอบนะั้น ไฟก็คือดับแต่ซ้ําแท้เฮาอยากเฮ็ดแลบาดอันบาดทอดยํหมูดําัดตัวมีแฮงพัดสิซะอ่อนหมูแม่ีดอกตอนนี้มันเฮ็ดบ่ได้บาดตอนเฮ็ดได้มันสะอ่อนหมูน่บาดยเกี่ยวอีก ว่าละกันโอ้ว่าละกันเห็ดไปสิบสองสอบสามสิบสี่สิบสอบกันยังโอเคอยู่นะหน่อยละกับ่อได้เห็ดนะนะตู้อะไรเห็ดกะทึนกับสูงพี่น้อง น้ำมันพุยสมรถไทยอีกโฮ้ยจเจสันนันยกชีวิตดีมันหลดจับต้นส้นปลายบ่ถือ จะหมักแหกหน้าวันถิดดอกสรุปกันยันแต่ว่ามีแต่ว่าเอาสวิตัวเองกับลูกให้มันรลอดก่อนตอนนี้พี่น้องอนาคตกับเสียดได้กับบว่าว่าเป็นเนาะ เอาชีวิตตอนนี้ให้มันโอดหอดอันเมื่อไงก่อนหันเมื่อให้มันให้มันหอดต้นเขาได้ดำหน้าเขาได้ยันเกี่ยวเข่าก่อนออืซีว่านั่นนี่เส็ดอกดั้มมาเล็กละหน่อยน้ำน้องพราเขาหายกินสำได้ก็เอาเขาบอกหายล้วก็ยา เงนได้ก็น,นาขี้ถูกมันมุม,ม,มถูกต่อพอมาแล้วก็เศร้าใจพี่นนอง สีวิทบมเป็นใบตามแผนนะพี่น้องเพียงแต่ปรับตัวเขาให้ปรับตัวเขาให้มันทันตามสภาพจากอันใดอันยาปรับมอละซุมกับมอละซุมได้ เหลือใจพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่จนหายหายนำยังอยากเขาคองกินน้ำมีแต่เนี่ยหอมมากซุปน้ำไม้ปนเห็ดเฟืองมียังอีกวะโอ้ยวะคิดว่าโอ้ยกูสิกินเขาอ่ะกูสิเอาเขาเนียว คุ้ยป่นเฮ็ดเพื่องสับแสบขีดซำนี้นะกับข้ออนุญ,ญาตพี่น้องหักแตกหักแตนบาน,นีพ่อเขากินแท้ๆนะยากอยากอวยหนากไปสิกินข่า้ำตาคู่ฝึก,กอึกเอาวะยังบอยอมบอกว,กว่าว่าเฮ้ยวะจะปั้นเขาไม่คอยดูน้อยหนึ่งขอสีรับตากิน พว,าวา่ว่ะเออบินจุัวาว่าเขาสั้นกะอามาข้อปอนมาสัน้นคอยเอาเห็ดเพื่องคอยเอาป่นเห็ดเพื่องเส้นล,ล้าให้เขาหน่อยเดียวนี่อื่นนั่นก็ได้วะลับตาพี่น้องพวป้อนกับปากกินแย่คืหอหดสมองโอ้ยกินบ่ได้เหลือใจไห้เอาซะ อยากอยากเขานะ่ะอยากเรียยเราหังได้แนมบึงกับโบได้จังยามได้สิกินได้คั้นกินข่าวได้นี่บอกโลดวะหายห่วงแต่มันค่าทีว่าก,กินโบได้นี่นะจากมันเป็นอยังกระโดกระเดียจาวายเนยได้กับเขากับน้ำนี่บัดคงอยู่คงกินผัดคือว่าหันแหละเลือกแต่บางอัน คิวบางอันคือเนื้อบุมีเลือดนะผัดกินได้เป็นเห็ดเป็นหอนนะ่ะกันคือปูคือปลาผัดข้าวกันซีนกันซีนแห่งกกินได้อยู่คิดว่าเนาะแค่เป็นแค่เป็นซีนเนื้อสดชดนี่กับโบได้อีกกันอันเห็ดซีนแห่งซี่ยังน่ะก็แซบ่บสีแซ่บอยู่คิดไปนะ่ะ มันอุกแต่ว่าเต็มที่แต่เข่านี่นะคือกระดกกระดีอ่ะแทะอากับโเป็นแต่เฮาพี่น้องป้าเพิ่นกะว่าอยู่เพิ่นว่าแต่เพิ่นถือผ้าลูกเพิ่นตะกี้เพิ่นเป็นเพิ่นว่าคิ้วเข่านี่ขึ้นอ้ายกับว่ได้แม่พอจะขึ้นอ้ายแล้วนี้โลดเมื่อยกระหอดกระดูขึ้นโมเป็นแนวหนีบอก กระโบมีเห่อมีแห้งแล้วบรดกินข่าวกินนํำเนาะสำน้ำนี่กับผอ,อืดผ้าอมอยากกินแนวเฉ็บแซบจักอย่างยังกับบรดกินคืออยากกินนนำานำเย็นนี่กับกินบได้พี่น้องหนำเย็นกินลงไปน่ก็บขมปะขมข้อขิดว่ากิน้นำเย็นแหละทีมีแห้งเนี่ยบอิเป็นคือขิดคือน้ำโอนตัโอนตินยากจากเอามากินแล้วกับบได้ พืดเครื่องเขาโลดอุอัองเพื่อสีหอดสีหาเดือนถน้ากระซองเดือนปลายประมาณนี้แหละตายแหละลูกคุณอีลีเอลอพี่น้องนางมูนะสั่มบอดีแพ้กินยังก็ได้เบิดเห็นบอรเราออกมาน่ะก็ส้มกับลาได้เรากินยังก็ได้เบิร์ดเราบอดของบอดค่ากินน้ำผูยย้ใหญ่ ขาเบิ่งผู้นี้ออกมาสิเป็นอะไรเจา้าสิบกินเขากินหนำสิบีแตกสิน่อยมาน้องจ้องจ่อยประจักข้าหลุดคิดสภาพไปเลยอุกขาอะไรยันลูกประสมบูรณ์ผู้ยิ่งแม่นี่เก็บตรงไม้มาปรุงพนันกระตาหอยสอพข,ข,ข้อมกาเฮ็ดเด็ะ ทำรักราจากาเพื่อน้องด้วยเขาก็จะขืนเมื่อนาอทัวกกันคลิปหนาอาจจะได้กระฝากกุหลาบกุแซเป็นกำลังใจให้หน,น,น,นเด้อพี่น้องกินแด่ต้มเขาเบื่อแล้วต้มเขาก็นำต้มเขานะ่ะเบื่อแล้วุหูสิกินองีง